งูสิงหางลายเป็นงูที่มีความรวดเร็ว ว่องไว และปราดเปรียวมากๆ เมื่อเผชิญหน้าหรือพบเจอกับมนุษย์ ส่วนใหญ่นั้นจะรีบเลื้อยหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากจวนตัวหรือเลื้อยหนีไปไหนไม่ได้นั้น
ว้าว สวยใช่ไหมครับเพื่อน
หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย
ๆ งูก้นขบนะครับ
ว้าว
จะเป็นงูเห่าไทย เจ้างูลายสาบคอแดงนี่มีพิษรุนแรง เรารู้จักชนิดงูมันก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะ ผมก็จะนำเจ้างูปีกแก้วนี่ไปปล่อย มันแข็งแรงมากๆนะครับ ผมจะปล่อยมันกลับเข้าสู่ถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนะครับ นี่คืองูปิงตัวแรก
และนี่ก็คือเจ้างูสายม่านพระอินทร์นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับรายการเปิดสมองส่องโลกกว้าง วันนี้ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับงูสิงหางลายโดยละเอียดกันนะครับ และเมื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ งูสิงหางลาย เป็นงูที่ไม่มีพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ในบรรดางูสิงด้วยกันนั้น งูสิงหางลายจัดเป็นงูขนาดกลางปกติจะพบเห็นมีความยาวลำตัวโดยประมาณตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เมตร ไปจนถึง หนึ่งจุดแปด เมตร สำหรับในผู้ที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่เคยพบเห็นงูสิงหางลายมาก่อนนั้น เมื่อพบเจอครั้งแรก มักจะเข้าใจผิดกันไปว่าเป็นงูเห่าหรืองูจงอางได้ เหตุผลที่ทำให้เข้าใจผิดกันนั้น ก็อาจเป็นเพราะลวดลายและสีลำตัวบวกกับพฤติกรรมเมื่องูสิงหางลายเผชิญหน้ากับศัตรูก็มักจะทำเสียงขู่ฟู่ฟู่ใส่ทำให้คล้ายกับงูเห่าหรืองูจงอางนั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้งูสิงหางลายมักถูกทำร้ายหรือทุบตีให้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่สำหรับในผู้ที่เคยพบเห็นหรือคุ้นเคยกับงูสิงหางลายนั้น ก็จะมองออกในทันทีว่าไม่ใช่ทั้งงูเห่าและงูจงอางนั่นเอง โดยงูสิงหางลายนั้นจะมีลักษณะลำตัวเรียวยาว สีของลำตัวนั้นจะมีตั้งแต่สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อน หรือสีน้ำตาลอมเทา และจะมีลายแถบสีดำเห็นเด่นชัดตั้งแต่ช่วงบริเวณกลางลำตัวไปจนถึงปลายหาง ในส่วนหัวนั้นเกล็ดบนหัวจะเป็นแผ่นกว้าง หัวจะมีลักษณะยาว ดวงตาใหญ่ ดำ กลมโต ในบริเวณขอบปากของงูสิงหางลายนั้น จะมีลายเส้นขีดสีดำทั้งขอบปากบนและขอบปากล่าง ให้เห็นเป็นลักษณะเด่น ที่สามารถสังเกตได้ง่าย งูสิงหางลาย เป็นงูที่มีความรวดเร็ว ว่องไว และปราดเปรียวมากๆ เมื่อเผชิญหน้าหรือพบเจอกับมนุษย์ ส่วนใหญ่นั้นจะรีบเลื้อยหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากจวนตัวหรือเลื้อยหนีไปไหนไม่ได้นั้น งูสิงหางลาย จะมีพฤติกรรมในการป้องกันตัวที่ค่อนข้างดุ โดยจะขู่ศัตรูโดยการสูดลมเข้าออกแรงๆ จนเป็นเสียงขู่ฟอฟอ พร้อมกับยกลำตัวส่วนบนขึ้น และขดลำตัวเข้าเป็นรูปตัวเอสพร้อมเข้าฉกกัดในลักษณะดุดัน และจะแบนช่วงลำคอเข้าทางด้านข้าง โดยจะไม่สามารถแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนกับงูเห่าหรืองูจงอาง จึงเป็นจุดที่สังเกตได้อีกจุดหนึ่ง ว่าไม่ใช่งูเห่าหรืองูจงอางนั่นเอง แต่ด้วยความที่งูสิงหางลายนั้นไม่มีพิษมีภัยกับมนุษย์เมื่อได้จังหวะและโอกาสก็จะรีบเลื้อยหนีไปอย่างรวดเร็ว ในประเทศไทย งูสิงหางลายนั้นสามารถพบเจอได้ทั่วทุกภาคของประเทศ ซึ่งงูสิงหางลายนั้นเป็นงูที่พบเจอได้บ่อยๆ ตามแหล่งชุมชน โดยมักจะเข้ามาอาศัยจับหนู อึ่งอ่าง คางคก ตามบ้านเรือนของมนุษย์กินเป็นอาหาร ซึ่งงูสิงหางลายนั้นเป็นหนึ่งในงูที่มีความรวดเร็วสูงมาก จึงมักเป็นสัตว์ที่ช่วยชาวเกษตรกรกำจัดสัตว์ฟันแทะ เช่นหนูซึ่งเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยงูสิงหางลายนั้นจะจับคู่ผสมพันธุ์ในช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคม และจะวางไข่ครั้งละประมาณ หกถึงแปด ฟอง หากย้อนไปในสมัยก่อนนั้น งูสิงหางลายมักถูกมนุษย์จับมาทำอาหารอยู่บ่อยๆ จนแทบจะใกล้สูญพันธุ์เต็มที่แล้ว ปัจจุบัน งูสิงหางลายจึงได้ถูกจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองและสงวนสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกด้วย เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้รับชมเรื่องราวของเจ้างูสิงหางลายกันไปแล้ว คุณผู้ชมมีประสบการณ์ในการพบเจอกับเจ้างูสิงหางลายกันมาบ้างไหมครับ สามารถแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง ฝากคุณผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้กับพวกเราทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้าง ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขากลับเข้าสู่ระบบนิเวศเข้าสู่ธรรมชาติของเขานะคะ ให้เขาไปดำรงชีวิตของเขานะคะ นี่มาปล่อยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ไหนดี
ข้างล่างก็ได้ตาย นั่นแหละ ไปแล้วไปไวเลย
ไปแล้ว